ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับคุณครูจะมาเฉลยแนวทางในการทำแบบฝึกหัดที่ สามจุดห้า นะครับ เรื่องการหารทศนิยมนะครับอ่ะเรามาดูคำชี้แจงของแบบฝึกหัดนี้กันนะครับคำชี้แจงนะครับเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยแสดงวิธีการ หาผลหารนะครับ แสดงวิธีการหาผลหาร ของโจทย์ที่เขาจะให้มาต่อไปนี้นะครับเรามาดูที่ข้อแรกกันเลยครับ ข้อแรกนะครับเขาให้โจทย์มาก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะครับ โจทย์ข้อนี้เนี่ยตัวหารจะเป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะครับเดี๋ยวเรามาลอง ทำโจทย์ไปพร้อมกันเลยครับ ถ้านักเรียนจำได้นะครับ ขั้นตอนแรกในการ หารทศนิยมเนี่ยถ้าตัวส่วนของเราเนี่ยเป็นทศนิยมนะครับเราจะทำได้โดย การ แปลง ทศนิยมให้เป็นเศษส่วนใช่ไหมครับเรามาเขียนวิธีทำก่อนเลยครับ วิธีทำ จากนั้นนะครับลอกโจทย์ลงมาก่อนนะครับห้า อ่ะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะครับเท่ากับเท่าไหร่นะครับเราจะ แปลงทศนิยมให้เป็นเศษส่วนครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมื่อเราเขียนเป็นเศษส่วนนะครับเราจะเท่ากับห้าส่วนหนึ่งร้อยนะครับ หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะครับจะได้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งพัน นะครับ วิธีการแปลง ทศนิยมเป็นเศษส่วนนะครับถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถ ย้อนกลับไปดูคลิป เรื่องการเขียนทศนิยมในรูปเศษส่วนนะครับ อ่ะโอเคเรามาดูกันต่อนะครับ เมื่อเราได้เศษส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทำการหารเศษส่วนนะครับ เขียนเลยหนึ่งร้อยเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณใช่ไหมครับการหารเศษส่วนเนี่ยตัวตั้งเขียนคงเดิมนะครับเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะครับแล้วตัวหารเนี่ยเราจะกลับเศษเป็นส่วนนะครับเอา หนึ่งพัน ไปข้างบน แล้วก็ เอา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ โอเคเมื่อกลับเศษเป็นส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราตัดทอนได้เราตัดทอนก่อนเนาะนะครับอ่ะหนึ่งร้อยตัดทอนกับ หนึ่งร้อยตัดทอนกับอะไรได้ครับ หนึ่งพัน ได้ใช่ไหมตัดเลย หนึ่งร้อยคูณหนึ่งเท่ากับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคูณสิบเท่ากับ หนึ่งพัน ใช่ไหมห้ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัดได้ใช่ไหมครับห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้านะครับ เราจะได้คำตอบนะครับเท่ากับเท่าไหร่ลูกดูนะครับ หนึ่งคูณสิบเท่ากับสิบนะครับข้างล่างหนึ่งคูณยี่สิบห้าเท่ากับยี่สิบห้า โอเคไหมครับแต่ตอนนี้เนี่ยตัวส่วนของเราทำไมครับตัวส่วนของเราไม่ได้เป็นส่วนสิบส่วนร้อยส่วนพัน การที่ตัวส่วนของเราไม่ได้เป็นส่วนสิบส่วนร้อยส่วนพันเนี่ยเราจะไม่สามารถ เขียนเป็นทศนิยมได้นะดังนั้นเนี่ยเราจะแปลงให้ตัวส่วนของเราเนี่ย เป็นส่วนสิบส่วนร้อยหรือส่วนพันก่อนนะครับซึ่งตัวส่วนของเราตอนนี้เป็นยี่สิบห้านะครับเราจะแปลงให้เป็นส่วนร้อยแล้วกันนะครับ โดยการคูณสี่ทั้งเศษและส่วนนะครับ สิบคูณสี่เท่ากับสี่สิบนะครับ ยี่สิบห้าคูณสี่เท่ากับหนึ่งร้อยนะครับดังนั้นเราจะได้เท่ากับสี่สิบส่วนหนึ่งร้อย ใช่ไหมครับสี่สิบ ส่วนหนึ่งร้อยนะครับ เราก็ตอบได้เลยนะครับ คำตอบของเราก็คือ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์ นะครับหรือว่าตอบ ศูนย์จุดสี่ ก็ได้นะนะครับเพราะว่าศูนย์ข้างหลังเนี่ยไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้นะครับตอบ ศูนย์จุดสี่ หรือว่า ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ก็ได้นะครับ โอเคสรุปให้คุณหน่อยนะครับดังนั้น ศูนย์จุดศูนย์ห้า หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสี่ นั่นเองนะครับเขียนให้ใหม่เลย นะครับ โอเคเขียนตอบตอบให้กูด้วยเนาะ ตอบ ศูนย์จุดสี่ เป็นเลขไทยให้กูด้วยนะครับเรียบร้อยนะครับข้อแรก อ่าต่อไปนะครับเรามาดูข้อที่สองกันนะครับข้อที่สองเนี่ยโจทย์เขาบอกว่า เจ็ดสิบสามจุดหก หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์หกหนึ่ง นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเรามาเขียนวิธีทำก่อน นะครับเขียนเลย เจ็ดสิบสามจุดหก หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก นะครับ ขั้นตอนแรกเหมือนเดิมครับเราจะแปลงทศนิยมนะครับ ให้เป็นเศษส่วน เจ็ดสิบสามจุดหก นะครับเมื่อเราเขียนเป็น เศษส่วนนะครับจะได้เท่ากับ เจ็ดร้อยสามสิบหก ส่วน สิบ นะครับ หารด้วยเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก เมื่อเราเขียนเป็นเศษส่วนจะได้เท่ากับ สิบหก ส่วน หนึ่งพัน นะครับ จากนั้นนะครับเราจะได้ เศษส่วนสองจำนวนหารกันใช่ไหมครับเราจะทำการหาร เศษส่วนนะครับ เขียนตัวตั้งเหมือนเดิม เจ็ดร้อยสามสิบหก ส่วน สิบ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณครับกับเศษเป็นส่วนเอา หนึ่งพัน ไว้ข้างบน แล้วก็เอา สิบหก นะครับไว้ข้างล่างนะครับสิบหกนะลูก สิบหกนะไม่ใช่เจ็ดสิบหกครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับตัดทอนได้ตัดทอนเลยนะครับ สิบ หนึ่ง สิบ สิบคูณหนึ่งร้อยเท่ากับ หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ โอเคต่อไป สิบหกกับ เจ็ดร้อยสามสิบหกตัดทอนกันได้ไหม นะครับ เอาแม่น้อยๆก่อนแล้วกันเนาะนะครับ แม่อะไรดี แม่สองน้อยไปเนาะแม่แปดได้ไหม แม่แปดได้ไหมครับ ดูนะขอลองแม่แปดนะครับว่าได้หรือเปล่าแปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกนะครับ แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่ แปดห้าสี่สิบแปดหกสิบแปดแปดเจ็ดเก้าสิบหก ฮะ แปดแปดหกแปดเก้าแปดเก้าแปดเก้าเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามแล้วเจ็ดสิบสองเหลือหนึ่งครับแปดสองสิบหก เหลือเก้าสิบสองนะครับ อ่ะทีนี้ สองกับเก้าสิบสองตัดกันได้อีกใช่ไหมอ่ะตัดต่อนะลูก ตัดต่อนะครับ สองหนึ่งสองนะครับสองสี่แปดนะครับสองหนึ่งสองเป็นสี่สิบ นะ มันไม่ใช่สองสิ เอาใหม่นะลูก สองสี่แปดนะครับเก้าลบแปดเหลือหนึ่งอ่ะเป็นสิบสองนะครับ สองหกสิบสองนะครับจะเป็นสี่สิบหกนะครับอ่ะทีนี้เรามาเขียน ผลลัพธ์ให้คุณหน่อยครับเอาสี่สิบหกนะครับ สี่สิบหกคูณหนึ่งร้อยเท่ากับเท่าไหร่ สี่พัน หกร้อยใช่ไหมครับ สี่พันหกร้อยข้างล่างเป็นหนึ่งแสดงว่าข้อนี้ตอบ สี่พันหกร้อย เลยนะครับดังนั้น ดังนั้นนะครับ เจ็ดสิบสามจุดหก หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก นะครับเท่ากับเท่าไหร่ลูก สี่พันหกร้อย นะครับเขียนต่ออบตอบให้คุณครูด้วย สี่พันหกร้อย นั่นเองครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับข้อที่สองนะครับข้อที่สอง ลอกคำตอบลงไปนะครับอ่ะต่อไปนะครับข้อที่สามเนาะข้อที่สาม ข้อที่สามนะครับ ศูนย์จุด สามสี่สอง หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สามหก นะ เขียนแสดงวิธีทำเลยครับ เขียนโจทย์เลย ศูนย์จุดสามสี่สอง หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สามหก ศูนย์จุดสามสี่สอง เนี่ยเมื่อเราเขียนเป็น เศษส่วนนะครับได้เท่ากับสามร้อย สี่สิบสองส่วนเท่าไหร่ลูก หนึ่งพัน ใช่ไหม หารด้วยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สามหก ได้เท่ากับสามสิบหกส่วน หนึ่งพัน อ่ะ หารเศษส่วนเลยครับตัวตั้งเขียนเหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเอา หนึ่งพัน ไว้ข้างบนเอาสามสิบหกไว้ข้างล่างนะครับจากนั้นตัดทอนครับ หนึ่งพัน ตัดกับ หนึ่งพัน เลยนะครับ สามสิบหก กับสามร้อยสี่สิบสองตัดทอนกันได้ไหมนะครับ ใช้ไม่อะไรดี ใช้แม่อะไรดีใช้แม่หกได้ไหมเดี๋ยวลองดูนะครับหกหกสามสิบหกนะครับ หก หกห้าสามสิบห้า สามสี่ลบสามสิบเหลือสี่นะครับ หกเจ็ดสี่สิบสองนะครับเป็นห้าสิบเจ็ดนะครับห้าสิบเจ็ดอันนี้ จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับห้าสิบเจ็ดส่วนหกใช่ไหมลูก ผมคิดถูกหรือเปล่า ห้าสิบเจ็ดส่วนหก นะครับ แล้วห้าสิบเจ็ดกับหกเนี่ยมันตัดกันได้หรือเปล่า อ่ะตัดกันได้ไหมครับห้าสิบเจ็ดกับหก แม่สามได้ไหมลองดูนะครับแม่สาม สามสองหกนะครับ สามหนึ่งสามห้าลบสามเหลือสอง สามเก้ายี่สิบเจ็ดเหลือสิบเก้านะครับเหลือสิบเก้า เราก็จะได้สิบเก้าส่วนสองใช่ไหมครับ เราจะได้เท่ากับสิบเก้าส่วนสอง เขียนเท่ากับเลย ตอนนี้นะครับเรายังไม่สามารถเขียนกลับมาเป็นทศนิยมได้นะครับเนื่องจากตัวส่วนของเราไม่ได้เป็นส่วนสิบส่วนร้อยหรือส่วนพันดังนั้นนะครับเราจะทำการขยายเศษส่วนนะครับโดยสองเนี่ยเราสามารถขยายให้เป็นส่วนสิบได้โดยการคูณห้าส่วนห้าใช่ไหมครับ เท่ากับเท่าไหร่ลูก สิบเก้าคูณห้าเท่าไหร่ สิบเก้าคูณห้านะครับเท่ากับเก้าสิบห้า นะครับ สองคูณห้าเท่ากับสิบนะครับ จากนั้นนะครับเราได้ผลลัพธ์แล้ว เราได้ผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็สามารถเขียนเป็นทศนิยมได้นะครับ ก็จะเท่ากับ เก้าจุดห้า ใช่ไหมครับโอเคเนาะ เก้าจุดห้า นะครับ โอเคเขียนสรุปให้คุณด้วยครับดังนั้น ศูนย์จุดสามสี่สอง หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สามหก นะครับเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ เก้าจุดห้า นั่นเองนะครับเขียนตอบตอบให้ครูด้วยเนาะ เขียนตอบตอบให้ครูด้วยก็คือ เก้าจุด ห้า นะครับ โอเค ต่อไปข้อที่สี่ครับแสดงวิธีทำเขียนเลยวิธี ทำนะครับ ขอเขียนใหม่เนาะเขียนไม่สวย วิธีทำ โอเคครับ ศูนย์จุดห้าศูนย์สี่ หารด้วย ศูนย์ ขอเขียนหารใหม่เนาะ หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสี่สี่ นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ อ่ะ ศูนย์จุดห้าศูนย์สี่ นะครับ เขียนเป็นเศษส่วนได้เท่ากับ ห้าร้อยสี่ ส่วน หนึ่งพัน หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสี่สี่ เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ส่วน หนึ่งพัน เช่นเดียวกันนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราจะทำการหารนะครับ เราจะทำการหารเศษส่วนใช่ไหมครับ เขียนเลย ตัวตั้งเขียนเหมือนเดิมครับ ตัวตั้งเขียนเหมือนเดิม ห้าศูนย์สี่ ส่วน หนึ่งพัน เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วนเอา หนึ่งพัน ไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไว้ข้างล่างนะครับ โอเคตัดทอนได้ตัดเลยครับ หนึ่งพัน ตัดกับ หนึ่งพัน ได้ หนึ่งพัน หนึ่ง หนึ่งพัน หนึ่งพัน หนึ่ง หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กับ ห้าร้อยสี่ เราใช้แม่อะไรตัดได้ ใช้แม่อะไรดีครับ อืม ใช้แม่อะไรดีใช้แม่อะไรดีครับ ห้าร้อยสี่ กับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เราใช้แม่อะไรตัดดีครับ ครูใช้แม่หกแล้วกันเนาะใช้แม่หกนะใช้แม่หกในการตัดเนาะ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง สิบสี่ ลบสอง เหลือสอง หก สี่ ยี่สิบสี่ นะครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ หก อะไรได้ใกล้เคียงห้าสิบ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก หก เจ็ด สี่สิบสอง หก แปด สี่สิบแปด ห้าสิบสี่ ห้าสิบ ลบ สี่สิบแปด เหลือสองนะครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ ได้แปดสิบสี่นะครับ อ่ะ ยี่สิบสี่ กับ แปดสิบสี่ สามารถตัดทอนได้ไหมครับ ใช้แม่อะไรดี ครูขอใช้แม่สี่แล้วกันนะครับ สี่ แม่สี่น้อยไป เอาแม่มากกว่านี้ไหม เดี๋ยวขอลองดูนะ สี่หกยี่สิบสี่ห้าใช้สี่ใช้แม่สี่ก็ได้ สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสี่สองสี่สี่หกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปดนะครับเดี๋ยวนะ สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดนะครับแล้วก็สี่หนึ่งสี่ ครับ หกกับยี่สิบเอ็ดตัดทอนกันได้อีกไหมครับ ตัดได้อีกเนาะใช้แม่สามใช่ไหมครับ อ่าสามหนึ่งสามสามสองหกใช่ไหมครับ อ่าสาม เจ็ดยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับโอเค เราก็จะเหลือเจ็ด ส่วนสองใช่ไหมครับอ่ะเขียนเลยเหลือเจ็ดส่วนสองเนาะ อันนี้ตัวส่วนของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นส่วนสิบส่วนร้อยหรือส่วนพันนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะทำการขยายเศษส่วนนะครับ โดยการคูณห้าส่วนห้า เราจะได้คำตอบนะครับเท่ากับ สามสิบห้าส่วนสิบ ใช่ไหมครับ ทีนี้ตัวส่วนของเราเป็นสิบแล้วนะครับเราสามารถเขียนเป็นทศนิยมได้ก็คือ สามจุดห้า นั่นเองนะครับดังนั้นสรุปเลย นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ อ่ะ ศูนย์จุดห้าศูนย์สี่ นะครับ หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสี่สี่ เท่ากับ สามจุดห้า นั่นเองตอบตอบ นะครับ สามจุดห้า นั่นเอง โอเคก็จบลงมานะครับสำหรับการ เฉลยแนวทางในการทำแบบฝึกหัดที่ สามจุดห้า นะครับ หากนักเรียนชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้คุณครูด้วยนะครับวันนี้นะครับคุณครูขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนักเรียนทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ